เล่นตรงข้ามพี่ฉัตรพลอย แล้วก็ได้เงินมาซื้อลาบูบูให้เขานี่แหละครับ ประมาณ7 เดือนได้แล้วครับ 7-8 เดือนได้แล้วครับ
ไปเจอกันที่ไหนยังไงอ่ะ
ก็วันนั้นก็ เจอกันอยู่นี่แหละครับเขามาที่ค่าย ครับผม
ทำไมเขามาที่ค่ายอ่ะ
มาหารุ่นน้องที่ค่ายครับ ก็เลยได้เจอกันครับ
แล้วเราจีบเลย
แน่นอนครับ ก็ขอเฟซนะครับ ครับผมก็เลยคุยตั้งแต่นั้นมาครับ
แล้วเขาชอบเราที่ตรงไหนรู้ป่ะ
ไม่รู้ครับ หน้าตามั้งครับ ก็คนนี้แหละครับผมที่ผมคบในอยู่ปัจจุบันนี้ก็ที่ผมวันนั้นผมเล่นพี่ฉัตรพลอยเอ้ยเล่นตรงข้ามพี่ฉัตรพลอย แล้วก็ได้เงินมาซื้อลาบูบูให้เขานี่แหละครับ ไฟที่เขาต่อย ช่อง7นี่แหละครับ
วุฒิกรเนาะ
ต่อยกับวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีครับ
เราสวนจนได้ลาบูบูไปให้สาวเลย
ครับผม